เอาละฮะก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน่าจะเป็นทาสการตลาดนะครับผมก็ซื้อโต๊ะมาตัวหนึ่งนะครับโหใหญ่มากเลย ไม่น่าจะเห็นนะครับอ่ะโอเคโต๊ะมันก็หน้าตาแบบนี้นะครับเป็นแบบพับได้แล้วก็ อ่ามีสองชั้นนะครับ ราคา อ่ามีหลากหลายมากเลยครับตั้งแต่ห้าร้อยปลายๆนะครับจนถึงประมาณเจ็ดแปดร้อยแล้วก็ดีไซน์นี้ก็มีขายเป็นพันก็มีนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาบริษัทเดียวกันหรือเปล่าในยี่ห้อนี้ครับไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวแต่ว่าค่าส่งเนี่ยคือมันห้าร้อยก็จริงแต่ค่าส่งคือแบบว่าสองร้อยกว่าบาทในขณะที่บางร้านขายเจ็ดร้อยนะค่าส่งก็ร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยครับก็ หลับตาจิ้มมาได้ร้านนี้นะครับก็เดี๋ยว ลองประกอบกันดูนะครับไป เริ่มจากแกะ อืมเออแกะไงดีวะ Be careful not to cut the cushion inside when cutting ผมแกะจากตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอ่อ แกะจากด้านข้าง ข้างในมีโฟมด้วยนะฮะแปลกมากเลยฮะนี่เลยครับมันมันมีเป็นเอ่อ โฟมเยอะๆนะครับแล้วก็ดูเหนียวๆเหมือนนี้อะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าผมดึงออกมา อ่า เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเขาประกอบมาหรือยังนะครับหรือผมต้องประกอบเองหรือเปล่า หรือว่ามันพับมาอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับ คือเหมือนจะเปิดปิดฝั่งนะครับน่าจะน่าจะไปลากจากฝั่งนู้นมามากกว่านะฮะ อ่ะ shit oh my god โฟมมันช่างบอบบางเหลือเกินไม่อยากเชื่อเลยว่าแค่ถอดโต๊ะเนี่ยลำบากเหลือเกินเออ เออ ร้อน โอเคง่ายกว่าเยอะเฮ้ย โดนโดนช็อต โอเค เอ่อ first impression นะครับโต๊ะมันเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย เราจะนึกว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้เปล่าเลยเล็กมาก แต่จริงๆเล็กก็ดีนะครับ เพราะห้องผมที่มันไม่ค่อยเยอะโต๊ะก็มีลงมีรอยพอสมควรนะฮะเออมันเล็กกว่าผมนึกว่าจะใหญ่กว่านี้นะ เออ ก็ดีนะครับไม่ต้องประกอบเขาพับมาเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวพิงไว้ก่อน มาดูลักษณะของโต๊ะนะฮะมันก็จะ เรียบๆง่ายๆดูสภาพค่อนข้างผ่านศึกมาใช้ได้เลยนะครับดู <laughs> ดูไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่ เช็ดก่อน โอเค นี่มันกางยังไงนะครับ กางไงวะ โอเค แบบนี้เหรอ ผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ ก็โอเคนะ ประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ มันเล็กนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าเล็กก็ดีแล้วครับ เพราะว่าที่ผมมันค่อนข้างจำกัดนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะตั้งไว้ตรงนี้ ขอบโต๊ะก็เออก็โอเคนะครับ แต่ดูดูเหมือนจะเก่าๆนิดนึงนะฮะ ผมไม่รู้เขาเก็บงานมายังไง อาจจะแบบไม่ได้ดีมากครับ แต่โดยรวมก็โหแต่โต๊ะสั่นใช้ได้เลยนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแบบมั่นคงเท่าไหร่เลยครับ อาจจะต้องลองหา โต๊ะมันสั่นนะ เห็นไหมสั่นงึงๆเลย เวลาเขียนแรงๆอาจจะสั่นได้นะครับ ก็อ่าลองดูอันนี้ก็เป็นขาตั้งนะครับ เก็บได้หรือว่าเราเก็บก็ได้นะ เราก็หักเก็บไป หักเก็บไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เป็นตัวกั้นได้ ก็เป็นฟังก์ชันที่โต๊ะนี้มีให้นะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะนั่งทำงานตรงนี้ แล้วก็หันไปมองข้างนอก อ่า แต่ไม่รู้ว่าสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านจะถึงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองพิดูอีกทีนึง เหนื่อยมากเลยกับโต๊ะตัวนี้ <laughs> กว่าจะกางแกะเสร็จนะครับ จริงๆมันดีนะครับ ไม่ต้องประกอบมันพับมาได้ก็ดี ผมตั้งใจซื้อโต๊ะแบบที่มันแบบกางได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาเผื่อจะต้องการพื้นที่เพิ่มจะได้หุบพับเก็บไปแล้วก็วางไว้ อ่า วางไว้ได้ในบ้านนะครับ ก็โอเค ผมเป็นตากุ้งอีกแล้วทุกคน ไม่ได้ไม่ออกจากบ้านเลยนะ เป็นอีกแล้วนะครับ เป็นทุกๆสามเดือนเลยมั้งใช่ไหม คือผมเป็นก่อนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเป็นก่อนไปตัดผมอะครับ แล้วก็เอ่อไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านก็ก็ยังเป็นได้นะครับ ก็คงเป็นช่วงที่นอนน้อยแล้วภูมิตกแหละ นี่ก็เป็นมาอาทิตย์นึงแล้วนะครับ ยังไม่หายดีเท่าไหร่แต่ก็ดีขึ้นเยอะละงั้นก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปกับเจ้าโต๊ะตัวนี้ โต๊ะพับได้นะครับ บ๊ายบาย